สาวกุ๊ก
ว่าจั่งใด
สิพาท่องคาถาอุ๋งอิ๋ง
อ่ะ
เชื่อโลดว่าคาถานี้ใช้ได้ผลจริง
แม่นบ่
อีหลี
เฮาสิลองใช้เบิ่ง
ปังแน่นอน
คันแม่นว่าคลิปเฮาขึ้นนี่คาถาอุ๋งอิ๋งนี่ศักดิ์สิทธิ์
แม่นบ่ อ่ะเริ่มก่อน
แม่น
อ่ะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ อุ๋งอิ๋ง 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 อุ๋งอิ๋ง
เอา บ่ต้องท่องอีหยังหลายตัวนี้
เอานี่ตัว ง่ายๆ เออ ข่อยท่องอยู่ซุมื้อ
แม่นบ่
เบิ่งคลิปช่องข่อยได้เป็นหยัง
แม่นแล้ว
พุ่งทะยาน
แสดงว่าคันเฮาเว้าถึงอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง คาถาอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งอยู่ตลอดนี่ แฟนคลับอุ๋งอิ๋งสิมาหาเฮาแม่นบ่
แม่น แฟนคลับเพิ่นก็เมตตาเฮา แล้วเฮาก็นี่ล่ะ คลิปเฮาสิปัง
แม่นบ่
เบิ่งยอดคนติดตามข่อยได้เป็นหยัง ขึ้นเอา ขึ้นเอา
แม่นอยู่ คน
ตั้งแต่มาเฮ็ดอุ๋งอิ๋ง แต่กี้บ่ได้ท่องคาถาอุ๋งอิ๋งเด้ แต่ว่าเว้าชื่อน้องอุ๋งอิ๋งทุกมื้อ
แม่นบ่
เฮาอ่านข่าวเว้าอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งจังซี่ทุกมื้อ คนติดตามขึ้นแหม
แม่นบ่ โอ้ย
โอ้ บ่เคยคิดว่าคนสิมาติดตามเฮาเป็นแสน
แม่นบ่ ถ้าเบิ่งเด้อ คนติดตามข้อยก็สิขึ้นเรื่อยๆ เด้นี่ ข้อยท่องคาถาอุ๋งอิ๋ง ข้อยท่องคาถาอุ๋งอิ๋งอยู่คู่มื้อ แล้วน้องก็ส่งงานเด้อล่ะ
แม่น
นี่ล่าสุด ป๊าด เอาอีกแล้วเนาะพี่น้อง อันยะอีกแล้วมาลัย ป๊าด เพิ่งเห็นแหม มาลัยยืนหนึ่งไลฟ์สดธนดล ส่งงานวันนี้ขอบพระคุณที่เอ็นดูหล่า ฮักแพงหล่า ตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้ พ่อๆ แม่ๆ ก็ฮักแพงหล่าอยู่ตลอด อยู่ตลอด มื้อนี้พ่อๆ แม่ๆ มาให้กำลังใจหล่าหลายอีหลีจ้า ขอบพระคุณที่บ่ถิ่มบ่ป๋าหล่า มื้อนี้หล่ามีความสุขอีหลีจ้า ขอบพระคุณผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหล่า ขอบพระคุณโอกาสดีๆ จากผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่สนับสนุนหล่า ขอบพระคุณพ่อโจ แม่นุช ย่าสุภาพ ลุงอำนาจ วงสาวน้อยที่มอบโอกาสให้หล่า ขอบพระคุณพ่อๆ แม่ๆ FC ที่ฮักหล่าเด้อจ้า
ครับผม
แล้วก็แฮชแท็กมาลัยยืนหนึ่งไลฟ์สดธนดล แฮชแท็กแม่ฮักนอร์เวย์ แฮชแท็กพ่อนพรัตน์ แฮชแท็กพ่อท็อป แฮชแท็กพี่อ้ำ FC อยุธยา แฮชแท็กแม่เครือวัน แฮชแท็กพ่อวันชัย แฮชแท็กป้าน้อยกะบอซิ่ง แฮชแท็กพ่อไอพี่จิรวัฒน์หัวดอน แฮชแท็กลูกหน้าด้านหน้าเวที แฮชแท็กมาลัยด้านหน้าเวที แล้วก็แฮชแท็กขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีที่มอบให้หล่า และก็สิ่งของมากมายที่มอบให้หล่าเด้อจ้า อีหล่าฮักพ่อๆ แม่ๆ จ้า เบิ่งติล่ะพี่น้อง ป๊าด ขอบคุณมาลัยยืนหนึ่งจากไลฟ์สดธนดล ปังปังเนี่ย
ปังอีหลีสุดยอด
ปังปัง ปังปังทุกวันนะคะ สาวน้อยมหัศจรรย์
ครับผม
ป๊าดเนี่ย
ป๊าด มาลัยกันยังปังปานนี้พี่น้องครับ
เออ
มื้อวานเด้อพี่น้องเด้อ สิขอบอกสู่ฟัง
อ่ะ ว่าจังใด
งานเมื่อวานนี้อยู่ที่บ้านหัวดอน มื้อวันที่ 8 เนี่ย บ้านหัวดอน อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร
เพิ่นย้าน
คนแม่พี่น้องครับ อู้
เพิ่นคือโพสต์ก่อนว่าสิมีคนมาเบิ่งบ่บาดนี้อยู่
ย้านบ่มีคนมาเบิ่ง ย้านบ่มี ย้านคนบ่มี อัญญะคัก คนบ่แม่นหุ่นเด้ ไม่ใช่หุ่นนะ ไม่ใช่ภาพอะไรนะ ไม่ใช่ภาพตัดต่อนะคนอีหลี
ค่ะ คนอีหลีว่าซั่น
ครับ บ่แม่นคนปลอม คนอีหลี
คนเด้อค่ะ
หน้าประตูก็ยังไหลมาบ่ขาดสายครับ คือวันที่ 8 คืนนี้อัญญะที่บ้านหัวดอน อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร
พี่น้อง เด้อ จะให้เบิ่งพี่น้อง ป๊าด มาแต่ไสหลายแท้ อุ้ย นี่แหละ เพิ่นว่าของแท้ พุ่นนะ พุ่นนะ คนลืมหมดนี่ สิมาหลายแท้ ปื๊ด
หลายอีหลี
คนได้นี่พี่น้อง บ่แม่นหยังได้นี่ คนได้นี่ คนไปเบิ่งได้นี่
ใส่มื้อนั้นว่า คือได้ยินแว่วๆ สาวคู่ เคยได้ยินบ่
เออ
สาวคู่ สาวคู่ มื้อนั้นเพิ่นคือว่าวันที่ 8 ข้อยต่อให้อยู่ไกลปานใดข้อยก็บ่ไปเบิ่ง หมอลำกระแส
เนาะ แล้วมาแต่ไส
ข้อยสะอิดสะเอียนกับอันดราม่าเพิ่นว่าซั่น เอ้า ป้า ใส่คำแฮงคัก
เนาะ พุ้นน่ะ คนยังไหลมาบ่ขาดสายเลยเด้ เพิ่นว่า ก็ใส่คำแรง ล่าสุดเพิ่นก็ออกมาเว้าแล้วตัวว่าเจ้าเห็นอยู่บ่ ก็เพิ่นออกมาว่า ข้อยเฮ็ดจั่งใดยอดเงินในเพจข้อยจั่งสิได้ 100 เหรียญ มื้อนั้นมันสิตัดยอดละสิ้นเดือน
ก็เลยเฮ็ดคอนเทนต์
ก็เลยเฮ็ดคอนเทนต์ เฮ็ดคอนเทนต์นี่แหละให้คนด่า บัดนี้คนเข้าไปเบิ่งเท่าใดแสน 5-6 แสน มื้อวานนี้น้องมันบอกให้ฟังว่า ข้อยไปเห็นคลิปเด้ เขาลง เขาออกมาเว้า
แต่คลิปเก่านี่สิบ่ลบ
บ่ แต่ว่าเขาออกมาเว้าแบบว่า ข้อยก็บ่ได้ตั้งใจดอก แต่ว่าข้อยก็พากันเว้ากับหมู่ ข้อยวางแผนกันว่าเฮ็ดจั่งใดข้อยสิยอดวิวข้อยขึ้น ข้อยสิได้เงิน ข้อยสิได้เงินครบ 100 เหรียญ
ประมาณว่า
หาแสน แม่น
แสงก็เลยได้ไปหา
แม่น นั่นแหละ แต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นคลิปจริงหรือคลิปปลอม เพิ่นเว้าจริงหรือเว้าปลอมนะ ที่เพิ่นออกมาเว้าว่าบ่ได้เว้า บ่ได้พาดพิง บ่ได้หยัง เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้เอ่ยชื่อ เออ แต่ว่ามันก็โดนเต็มๆ ไง เอฟซีเพิ่นก็บ่ยอม
เอาสิ แม่นบ่ล่ะ สาวๆ สิบอกหยัง ใครมันอยากหาอันคอนเทนต์ อยากหาเงินทางนี้ มันมีแนวอื่นให้เฮ็ดหลายอย่าง
แม่น
จะเฮ็ดคอนเทนต์ตลกก็ได้
แม่นเนาะ
เจ้าคือตลกอยู่
แม่น
เฮ็ดคอนเทนต์ตลกตลกลงก็ได้เนาะ
แม่น
เว้านัวหัวม่วนให้พี่น้องเพิ่นฟัง เพิ่นก็ฟัง
คันแม่นว่าเจ้ามักหมอลำวงใดก็ได้ เจ้าก็ไปเว้าเรื่องหมอลำเพิ่น
ไปเว้ารีวิวให้เพิ่น
ไปเว้ารีวิวให้เพิ่นว่า เอ้ย
แต่ว่าจะไปว่าวงอื่นบ่ดี
แม่น อย่าเอาเพิ่นไปเปรียบ
เออ ทั้งๆ ที่มันเปรียบกันไม่ได้ในเรื่องคุณภาพ ในเรื่องอะไร แหม วงหมอลำทุกวงเพิ่นดีเบิด
แม่น อย่าเฮ็ดให้เพิ่นแตกแยกกัน เรื่องของเรื่องนั่น เพราะว่าเพิ่นก็ฮักกันดี เพิ่นก็คุยกันในทีมผู้บริหารหรือว่าในไอ้วงหมอลำ เพิ่นก็คุยกันบ่ได้มีปัญหากันจักเทื่อ
ครับ
คุณภาพแต่ละวงมันก็แล้วแต่คนชอบ แล้วแต่ความชอบ คนเรามันชอบไม่เหมือนกัน ถ้าชอบเหมือนกัน ก็เอาผัวคนเดียวกันค่ะ ทั้งประเทศค่ะ แม่นบ่ล่ะ
แม่น
เออ นั่นแหละ ร้อยพ่อพันแม่เนาะ
โอ้ สรุปก็คืออันสาวลาวเฮ็ดอันนั้น
ลาวเฮ็ดคอนเทนต์ ลาวเฮ็ดว่าเฮ็ดจั่งใดลาวสิได้เงินครบ 100 เหรียญ ลาวก็เลยนี่ พอวง วงบอสโจเนาะ วงสาวน้อยก็คือดัง เออ ก็เลยต้องพูดโยงๆ เกาะสักหน่อย ว่าซั่น เออ
แต่ก็บ่ได้เอ่ยชื่อ
บ่ได้เอ่ยชื่อ แต่ว่าเว้าออกมาก็บ่ได้เอ่ยชื่ออีกเด้ เออ นั่นแหละ เดี๋ยวสิไปหาคลิปมาให้เบิ่ง
ก็นั่นล่ะ ก็แนะนำนั่นล่ะสาว
เออ สาว สิหาคอนเทนต์อีหยังเนาะ แม่น
ถ้าแม่นเจ้าสิหาเฮ็ดคอนเทนต์คอนหยังกะ เออ ฮู้อยู่ว่าโลกออนไลน์มันเป็น เขาเรียกว่าหารายได้ได้เนาะ เปิดรายได้ได้ แต่ว่าเฮาเฮ็ดคอนเทนต์ที่สร้างสรรค์ดีกว่า แม่น ไม่บั่นทอนกำลังใจกันและกันดีกว่า
ใช่ ไม่โจมตีวงนี้ หรือพูดดีให้วงนี้ ไม่ทำให้สองวงเขาแตกแยกกันประมาณนี้ แล้วก็ไม่ทำให้ FC แต่ละวงเขาคิดในทางที่ไม่ดี เออ เพราะว่าเขาก็ต้องคิดไปไกลแล้วแหละว่า เอ้า คุณพูดอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ เขาก็ไปจับผิดแล้วก็เอาไปโพสต์ในกลุ่มกลุ่มหนึ่ง กลุ่มหมอลำที่ใหญ่ที่สุดที่ชอบแอนตี้หมอลำด้วยกันน่ะ เออ ชอบแอนตี้ศิลปิน ชอบแอนตี้คนนู้นคนนี้เอามาพูด คือสร้างเฟซอวตารน่ะ เออ เฟซอวตารขึ้นมาแล้วก็เอามาว่าคนนู้นคนนี้นั่นแหละค่ะ
ครับผม อ่ะ สรุปก็บ่เป็นผลเนาะพี่น้องเนาะ
บ่เป็นผล บ่เป็นผล
จังได้แฟนคลับ FC ของทางสาวน้อยเพิ่นก็อัญญาคือเก่า
อัญญาคือเก่า
แฮงย้านแต่บ่มีคน แฮงคนหลายกว่าเก่า แม่นพี่น้องครับ นี่เขาเอิ้นว่าตอบกลับ
ใช่
ด้วยผลงานของแท้ เนี่ย ตอบกลับด้วยผลงาน บ่ต้องเฮ็ดหยังหลาย
แม่น บ่ต้องเฮ็ดหยังหลาย
ฟาดด้วยผลงานฟาดเบาๆ
ใช่
ด้วยผลงาน อันเนี้ย
อ่ะ
เดี๋ยวคนอันบ่มักเฮาเขาก็สิดิ้นของเขาเองนั่นล่ะ
คนทำไม่ดีเขาก็จะไปของเขาเอง อ่ะ มาอัปเดตวันนี้งานวันที่ 9 ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทำการแสดงอยู่ที่บ้านห้องข่า ตำบลน้ำคำใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดยโสค่ะพี่น้อง
ครับ
ก็ยังอยู่ในยโสธรอยู่เนาะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงค่ะ ไปเบิ่งกันได้หลายเด้อค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้สิเว้าหยังสู่ฟัง
ว่าจังใด
สาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้มื้อเดียวเนี่ยรับสี่งาน
แม่นบ่
สี่งาน
โอ้ นี่ๆ ที่เพิ่นโพสต์นี่
รับสี่งาน แม่น
ป๊าด
อ่ะ สาวน้อยวงใหญ่อยู่ที่ยโสธร วันที่ 9 นะ
ค่ะ ค่ะ
สาวน้อยรถแห่
หน่วย 2
หน่วย 2 งานแรกนะครับ อยู่ที่ศรีสะเกษ อยู่บ้านจันทน์ ศรีสะเกษ
อยู่อำเภอกันทรลักษ์เนาะ
งานที่ 2 นะครับ รถแห่ งานที่ 2 อยู่บ้านกุง อยู่ศรีสะเกษคือกัน มีสองงาน
อำเภอศิลาลาด ศรีสะเกษเหมือนกันค่ะพี่น้อง นี่
แล้วก็ยังมี
ป๊าด
สาวน้อยสะเดิดแบนอีก นำทีมโดยพี่แมนมณีวรรณ นัทสุรศักดิ์ แล้วก็เพชรพลอยเพชรบ้านแพง สรุปนะครับผม ทีมงานสาวน้อยมื้อนี้ได้สี่งานครับ
ปังแฮง
สี่งานปังๆ เนี่ยแหละเขาเอิ้นว่า ฟาดกลับด้วยคุณภาพ ตอบกลับด้วยผลงานของแท้
ไม่ต้องพูดอะไรมาก
ของแท้ ของแท้อีหลี สาวน้อยเพชรบ้านแพงของแท้พี่น้องครับ
แม่น ป๊าด ส่งความสุขวันนี้ วันที่ 9 วันดี วันดี งานดี ก้าวหน้า ก้าวไกล ก้าวกระโดด ด้วยเงินด้วยทอง
ครับผม โอเคครับ มาอัปเดตข่าวสารให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับผม ใครชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เฮาสองคนด้วยพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ เฮาสองคนขอลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ กลับไปท่องคาถาน้องอิ๋งก่อนเด้อ ก่อนเด้อ อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง
สั่นตัว
อุ๋งอิ๋งค่ะ